อีกหนึ่งคดีคดีของคุณซิงซิง
ค่ะ
ไม่ใช่แค่ซิงซิงคนเดียวคุณผู้ชมครับ เพราะตอนนี้นักแสดงจีนหลายคนก็โดน
ใช่
แล้วก็ออกมาเตือนเลยว่า เฮ้ยเมืองไทยไม่ปลอดภัย ทั้งที่เราไม่ได้เกี่ยว เราใช้เป็นทางผ่าน
ค่ะ
มาดูความคืบหน้าช่วงหน้ากับข่าวแหกโค้งครับ
ค่ะ
Head and Shoulders Apple Fresh ช่วยขจัดรังแคและปกป้องหนังศีรษะนาน 48 ชั่วโมง มั่นใจ 100%ใกล้กันได้นาน Head and Shoulders
ให้ลูกสนุกกับทุกสิ่งที่อยากเป็น
ผมอยากเป็นนักสำรวจ เป็นนักวิจัย เป็นฮีโร่ ช่วยเหลือคนอื่น
ใหม่ดูเม็กซ์ดูโปร 3D Iron Plus มาพร้อมสารอาหารดีๆ อีกมากมาย สนุกได้เยอะก็เรียนรู้ได้อีกเยอะ
พ่อเธอปะ ไปพ่อ ผู้ใหญ่ฟันผุเยอะขึ้น ก็พ่อบีบน้อยไป ผู้ใหญ่ต้องบีบเต็มแปรงคอเกตมีแคลเซียม และฟลูออไรด์คูณ2ช่วยป้องกันฟันผุ
ให้หนูร้อง ให้หนูเต้น ให้หนูเล่นอะไรก็ได้ขอโฟมล้างหน้าดรมนตรีของเขาดีๆจ้าของแท้จ้าของแท้
นี่สิของแท้
ช่วยลดมันกันสิวดีแท้ โฟมล้างหน้าดรมนตรีหน้าดูใสช่วยกันสิว
นี่สิของแท้ดรมนตรีช่วยลดความมันป้องกันสิว
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ขนาดใหม่ 450 ml
เฮโมวิตโก มีวิตามินและเกลือแร่รวม 15 ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ 1 เม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
มันต้องแบบนี้ โอ้โห เนื้อเยอะมากจริงๆ สูตรนี้ Exclusive เฉพาะ GMMO Shopping เท่านั้นนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่คือบอลแบกเครื่องดื่มรังนกแท้สำเร็จรูปผสมอินทผลัม สูตรนี้ Exclusive เฉพาะ GMMO Shopping เลยนะฮะ เปิดตัวมากล่องนี้ 6 ขวดในราคา 500 บาท จ๊อบมีข่าวดีมาฝากคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับ เพราะว่าบริษัท GMMO Shopping ของเราเนี่ยจับมือกับบริษัทไก่ดำมหากิจ เอาโปรโมชั่นแบบ Best of the Year Best of Price มาฝากเลยนะฮะ บอลแบกสูตรผสมอินทผลัม 3 กล่องไม่พอ ผมแถมเพิ่มให้ไปอีก 2 กล่องนี้รวมเป็น 5 กล่อง ทั้งหมดนี้จ่ายราคา 1,350 บาท เฉลี่ยนะจากกล่องละ 500 คุณผู้ชมจ่ายแค่กล่องละ 270 บาทเท่านั้น พอไหมฮะ ไม่พอใช่ไหมวันนี้แถมเพิ่มให้ไปเลย คุณผู้ชมดูนี่เป็นบอลแบกขวดขนาดใหญ่ แถมให้ไปเลย ทั้งหมดนี้ราคาเดียวครับ 1,350 บาทเท่านั้นครับส่งฟรีทุกออเดอร์ครับโทรกันให้ทันนะฮะ
หวานกำลังดีนะคะ
เนื้อรังนกนี่ให้เยอะมากเลยครับ
กลิ่นอินทผลัมหอมคือรสชาติดีเลยค่ะ
น่าทานขนาดนี้นะฮะ จะซื้อทานเองก็ได้ จะซื้อเป็นของขวัญของฝากก็ได้นะครับ ปริมาณรังนกที่บอลแบกเขาให้มานะฮะ แน่น ๆ เต็มขวด ถ้าหิวหิวๆทานบอลแบกรองท้อง รังนกของบอลแบกต้องได้คุณภาพ โรงงานของเขาเนี่ยผ่านการตรวจสอบนะครับ ได้มาตรฐานการผลิต GMP HACCP หรือเครื่องหมายฮาลาลมั่นใจได้เลยครับ โอ้โห เนื้อเยอะมากจริงๆ มันต้องแบบนี้ หอม ความสดชื่นของบอนแบกมีอยู่ ครั้งนี้มันได้ความหวานแบบของอินทผลัมสูตรพิเศษแบบนี้ต้องที่ GMMO Shopping เท่านั้นนะครับ 3 แถม 2 โทรมาตอนนี้ รับไปเลยกับเครื่องดื่มรังนกแท้สำเร็จรูปขวดใหญ่ให้ไปอีก 2 ขวดทั้งหมดนี้ 1,350 บาทเท่านั้น ส่งฟรีทุกออเดอร์โทรกันให้ทันนะฮะ
โปรโมชั่นนี้ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 ถึง 31 มกราคม 2568 หรือจนกว่าสินค้าจะหมด
เมื่อก่อนการเสียวฟันเป็นปัญหามาก ดีที่เทพไทยมีสูตรช่วยลดการเสียวฟัน ตอนนี้เสียวฟันก็ลดลง แถมรู้สึกปากสะอาดอย่างที่ล่ำลือกัน ที่คุ้มมากคือหลอดหนึ่งใช้ได้นานเกือบ 6 เดือนเลยครับ เทพจริง เทพไทย
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
แค่มีแฟนแบบคุณผมโคตร happy แล้ว
แต่รู้จักมึงมากูก็เจออีกด้านหนึ่งของกู
ตกลงนี่มึงจะจริงจังกับมันใช่ไหม
นึกถึงมาดูแสงเหนือด้วยกันนะคุณ
กูจะจับไอ้คนน้อง ถ้ามันไม่อยากเดือดร้อนก็กลับบ้านไปอยู่กับน้องมึง
ติดตามชม The Heart Killer เขาจ้างให้ผมจีบนักฆ่า คืนนี้เวลา 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง gmm25
ปวดหัวเป็นไข้ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล 500 มิลลิกรัม ซาร่าอ่านคำเตือนฉลากก่อนใช้ยา
เอากลับมาติดตามข่าวแหกโค้ง
ค่ะ
ระหว่างรอภาพคุณแซมคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งคดีใหญ่ จีนหลอกจีนแต่ใช้ไทยเป็นประตูไปโดนหลอก
ใช่
ที่สำคัญคือ